ลงเลยเอาเฝ้า มา ไปตัวงามเลยโอ้ โหเอียบเลยครับ เอียบเลยจับ
รุ่นแล้ว
อีกหนึ่งแต้มครับ กบหน่อยกินตะเวนผมบ่จัก มันบ่อยู่เนาะซิดหลายหลังแฮง
อยู่รุ่นนี้
อันนี้มันขึ้นก็ถือ แต่ว่าตัวใหญ่ตัวน้อย ครับช่วยดู ครับมื้อนี้
เบ็ดกบอีกครั้ง
เอา
จะหมานไม่หมานรอติดตาม
ลองเบิ่ง นะครับปาดล้านหน่อยนึง
ใส่จมเลย
ให้มันพอดีเอา ทำนี่นะครับเงือกินตะโรยครับกี่เดือน กับผ้าเหลี่ยมกับไอ้เบิ่มมื้อนี้
หมานบ่หมานติดตาม
ติดตามครับสิมาหรือบ่มาน โอ้เขาไปใส่กับพ่อเบิ่ง ติดตามครับว่าสิมาหรือบ่มานใส่เบ็ดกบเนี่ยใส่เดือนครับ เอาใส่เบ็ดจังได๋ใส่เงืองเด้อ คือใส่หน่อยแท้
ตัวนี้มันหน่อย
โอเค ฝนจะตก หมานแท้อ่ะไปโดยพานเหลี่ยมก็ครับ ยกโป้นะ
หมาน
หมาน
หมานบ่หมานกับหมาน
<laughs> ครับเป็ด มัน50 ลัง ใส่เบ็ดขั้นครับเบ็ดเสียบก็มีท่านเดี๋ยวใส่ รอติดตาม ครับ เห็ดล้านพอซ้ำหนึ่ง พอเขามาใส่เร็ว หมายงามอยู่ สิหมานหรือประมาณ ติดตามครับ
ปลาเรียนหลายแห้งนี่ ปลาหลายปลาหลาย
ปลาเลียน ปลายังวะ
ไม่ให้เขาปลาเขาเข้านะ
เฮ้ยปลาบ่อน ใสๆเลย เฮ้ยผีปลามันอยู่ผี ติดตามครับจะมาหรือบ่มาน มองห้องน้ำไหลเนี่ยนะ เดี๋ยวมัน มาท่อกินปลากินอย่างมันปะ กบ โน่ยางมาไก่เถอะไม่ย้อนตัวนี้ ติดตาม สิมาหรือประมาณ นี่มองน้ำไหลนี่ เพื่อกบมาหาเรากินปลา เสียงเสียง
ไปนำโทษ
เบ็ดมันสูง
ปักเนี่ย
พอดีซ้ำนั่นละ มันเดี๋ยว อันนี้กินมันเนี่ยติดตามครับ จะหมานหรือบ่หมานมันหมานเด้อลูกหลานหาอยู่หากิน ใส่เบ็ดกบครับติดตาม บรรยากาศยามแรงครับ กำลังสิคำนี่พากันมาใส่เบ็ด โอ้ขี้ฝ่าหนาวบ่แบงสิ ใส่เบ็ดมือนี้ครับข้าวหน้า เป็นอยากใส่ข้างในน้ำหำ เราติดตามครับจะหมานหรือบ่หมาน
เอาละครับ
ขากลับมาครับน้ำเลี้ยว
วัตยอนครับวัตยอน
วัตยอนกำลังงามโดนแล้วครับ
ทำการแล้วเอาอย่างเราใส่บัน หา
เอามาเลย
จอยก้อนหาแค่ไม้ผูกเอว
หมานใช้กันนะ นี่ตัวงามครับ
ขนาดเขาก็ใส่แล้วครับเนี่ยกลับมาโดนแล้ว
นะหมาน
อยู่เนาะ
อ๋อ ติดดีแล้วครับหลังนี้ ยามรอบแรก
รุ่นนี้
รุ่นเดียวกันเลย
ยำก้างโอ้ยำกระดูก
หวาย
ใครล่ะ
ใช่หรอ แล้วครับ ไหนล่ะตัวมันคือยังโดดอยู่โอ้งาม เป็นตัวงามครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่มันขึ้นอยู่กับคนทำลานนะครับ
ทำงานแล้ว เริ่มทำงานแล้ว
บอกแล้ว นี่
แต้มที่สาม
แต้มที่3มันครับ สี่ครับโดนอีกแล้วครับ
ข้างเขาไปเวียน่ะ
เฮ้
ชัดเจนชัดเจน
ยเอ้า งามบ่
เฮ้ยถอดเบ็ด
อ้าวตัวสวยครับ
ไม่ถอดครับถอดไม่ได้ใน
สวยครับติดตามครับตัวที่เท่าไหร่นะ
สี่
ตัวที่4มาตรฐาน รอครับรอติดตามไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวมันจะข้างเขาไปเวียอยู่
กินดี มาตรฐานครับ ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว โดนอีกหลังนี้ครับ ตอนแรกมันนิ่งๆนะครับ ตัวงาม
มันนิ่ง
รุ่นเดียวกันเลยครับ แต่ที่ไหนครับ
นั่นนั่นนั่นโอ้ย เบิ่งคันเบ็ดเนี่ยมันคืออันอีหยังนั่น มันคือเงือบ
เอ้ย หมาน
เหลื่อมเหลื่อมมันเงือบอย่างเงี้ย
เห็นไหม
เหลื่อมมันสิเงือบอยู่เด้เหลื่อมมันน่ะ
มาหมานครับ ครับ กำลังงามๆครับอ๋อ เดี๋ยวนะครับ ติดตามครับ
ครับอย่างที่ เจ็ด
7ที่8แล้วตัวงาม มันจะรุ่นนี่เนาะกำลังงามมัน นี่ว่าสิพวกนี้ เดี๋ยว
เอา ที่โอ้
ไงวะ
มัน
มาแล้วมาแล้ว
ครับต้น
โอ้โห เป็นไงเลยเอา
มัน
ตัวงามเลยโอ้ เอฟเลยครับตัวนี้
ไงครับ
ช่วยนะ
ไงครับตัวนี้ไง
ไงเอา
มัน
มาแล้วมาแล้ว โอ้เอฟเลยครับ เอฟเลยจับ ใส่โชว์โอ้โหดินทั้งหาครับดินทั้งหา ใหญ่ปะ โอ้เอียบเลยครับ เอียบเลยจับ ใส่ชม นี่
มาครับใหญ่ตัวที่สอง
ยังไงครับ มาครับมาติดตาม
อีกแล้วครับ
ใส่ออกมาถือครับตัวงามครับ หมองมันโดดลงครับเอาโชว์บ้าง
เอาแล้ว
โชว์บ้าง งามๆครับดี
คักคักมื่น
มาแล้วมาแล้วครับมือนี้
คักคัก
มัน10 กว่าแล้ววะ ติดตาม
มาแล้วครับ
โดนดีแล้วครับหลังนี้ครับกบกำลังงามครับนั่นเห็นแล้ว
เด้อพ่อเบิ่มบันถือถุงมาเด้อ
งามครับ
ครับ หมานหมาน
เอาถุงมาดู
เอาถุงมาเด้อบานนี้
ว่า
มาแล้วครับมือนี้โอ้10 กว่าละ12 13แล้วบ่
แม่นะ
มาติดตามครับ โอเหลี่ยมจัดก็ลูกพี่
โอ้ย ผมเดือด
อ๋อมันหลุดหรอบ่
ว่าไอ้บ่มีรถ
ไปคุณ
เอางามเว้ยนี่ครับโดนตัวกำลังงามๆครับเอา
โอ้ตัวนี้ใส่
สวยครับไซส์กำลังสวยครับมีไซส์ครับ
มีไซครับมีไซ
ครับ
มันลุ้นไปแล้ว
3 คนครับพี่ มาแล้วครับ13 14แล้วมึงครับโอ้ย ยามรอบเดียวครับนี่นี่ เห็ดกบครับมานมือนี่ มันมานมันมาน
โอ้โหตาเบื่อโมโม
งามครับ รอบแรก
เออแจนะ
ถือว่า หลายอยู่10 กว่าตัวละ ติดตามอื่นสอบครับสิเป็นยังไง มานหรือบ่มาน เบ็ดกบครับเบ็ดกบแต่แรงยามเช้าครับ สวยครับนี่
อ้วน
แถวน้ำไหลเนาะ ติดตามต่อไปครับเขาจะยามหลังแรก ใส่โอ้หลังสองก็นำอีกครับนี่
แล้ว
กำลังงาม นี่ หลังสองโกเหลี่ยมจัดอีกแล้วครับ
หมานเหมือน
มันเคลื่อนกับ10บ่ปูเลี้ยงหลังเลยครับสามหลังซ้อนเลยอู้นี่
เรื่องหลังเลย
ตัวงามครับสามหลังซ้อนครับ โกเหลี่ยมจัดให้แล้วครับเช้านี้แต่ว่า
นะครับ คักบาน
มายามซ่าเนี่ยขี้ข้าน ติดตามครับกับโกเหลี่ยมเช้านี้ สามตัวแล้ว อยู่ปะ
มันอยู่มันต้องดิ้น
ไม่อยู่ครับ ตามติด ใส่ ไม่ได้เลี้ยวเบิ่ง ฮึบตัวนี้ เห็นคันดิ้นดิ้นแม่นบ่นั่นแม่นและมา คันดิ้นดิ้นทั้งหน้าครับเห็นป่ะครับ น่าจะโดนแล้วตัวใหญ่ไหม ยังไม่เห็นตัวมาเลี้ยมไม่สิรู้ ครับ โดนแล้วครับ ตัวงามครับสวยๆติดตามครับ
ตัวใหญ่สุดนะ
ตัวที่สี่ครับอากาศยามเช้า อากาศดี รอติดตามครับ เงียบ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  หลังนี้ว่าถือได้เป็นแต่ถือว่าถือ ติดตามครับมาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวหาหกเจ็ดตัว ครับมันกบทั้งบ่า มันหมานครับ สถานที่หมอแห้ง ให้เบ็ดกบครับมันนี้มันหมานกับโกเหลี่ยม เรียบร้อยครับ ยามเบ็ดหลับเสาเดี๋ยว หาหกตัวตัวบ่ค่อยใหญ่ ขึ้นในประมาณ14-15ตัวนะครับกับประมาณ20ตัวเบ็ด40หลังครับยามสองรอบ รอบ 2 ทุ่มกับรอบยามสองครับถือว่าหมานะครับวันนี้มา ใส่เบ็ดกบกับมันหมานนี่ครับผ่านเหลี่ยม ครับติดตามฝากติดตาม ช่อง YouTube ให้ด้วยครับเด้อน้องมงสตีบ้านเฮาครับ เบิ่งให้แน่ตอนนี้บ่มีไฟมาไทยหาอยู่หากินนี่ล่ะ <laughs> ครับผมครับ